สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับแม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี เจ๊ถังทุกทุกท่านนะครับ นี่ครับมาถึงนะครับนี่กำลังมาถึงเจ้าตัวก็ขอกินเลยนะครับนี่
เอามะม่วงมาฝาก
<coughs> นี่ครับพ่อควานเอาม่วงมาฝากเจ๊ถังนะครับ
น่าอร่อยมาก
ดูครับนี่เป็นน้ำดอกไม้เนาะนี่ ดูครับนี่ <laughs> นี่ครับโอ้โหอร่อยมากๆเลยนะครับเจ๊ถังนะครับ ดูครับ ดูครับมีแต่ดินเลยนะครับโอ้โห ดูก็ <laughs> ดูก็มองครับ อืม เอามาทำความสะอาดนะครับนี่พ่อควานก็ให้กินนะครับได้มาหนึ่งถุงเลยพ่อควาน ดูนะครับโอ้โหเจ๊ถังนะครับกินเรื่อยๆเลยนะครับนี่วันนี้ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดเจ๊ถังกันเลยนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับวันนี้ก็เมื่อวานกับเมื่อวานก่อนนะครับครึ้มทั้งวันเลยนะครับแต่วันนี้ก็เริ่มมีแบบว่า
นี่ไม่ได้
เริ่มมีแบบว่าแบบว่าแดดออกนะครับนี่แบบว่ามีขาวๆอะไรขึ้นมานะครับปกติจะเป็นครึ้มทั้งวันเลยนะครับ
มัดเลยมัด
เมื่อวานเมื่อวานก่อนก็ฝนตก ทั้งวันเลยนะครับแล้วก็อยู่ทั้งวันเลยนะครับเจ๊ถังนะครับเปียกฝนนะครับรถถัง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  <laughs> ดูครับ จะเอาอีกนะครับเอาอยากตั้งกล้องเจ๊มัน เป็นอายุเอง ดูครับนี่เรามาทำความสะอาดเจ๊ถังกันเลยนะครับ นี่นะครับนี่เรามาทำความสะอาดนะครับดูเจ๊ถังนะครับ นี่นะครับมาทำความสะอาดเจ๊ถังกันเลยนะครับ
โอ้ยจริงๆต้องมีค่าทำความสะอาดนะครับ ถ้ามาทำความสะอาดเจ๊ถังนะครับต้องมีของกินให้เขาก่อนนะครับถึงจะยอมให้ทำนะครับ ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยแล้วก็เป็นก้านมะพร้าวนะครับ
จะกิน จะกินอย่างเดียว รถถังเอาอะไรเอาเอา เอาจับเอาเอาเขาเอามาให้นะ เอามาให้ทำไมรถถัง เอาเอา ดูครับเขาเอามาให้ เอาเอาไม่เอาก็ได้เอาไม่เอาก็ได้ ดูมา
โยบอยที่ต้อง
ดู
สอนจะสิบมือ จะแต่หายมือ จะซื้อกับตอน
ดูครับเจ๊ถังนะครับรถถัง ดูครับ จะเอาของกินก่อนนะครับนี่ แบบนี้เขาจะเอาของกินนะครับ รถถังเดี๋ยวก่อนทำความสะอาดก่อนรถถัง รถถัง ดู รถถัง รถถัง ดูครับนี่เขาเอาให้ แลกกับของกินนะครับ มาทำความสะอาดให้ต้องจ่ายค่าทำความสะอาดด้วยนะครับ เจ๊ถังโอ้ มีแต่ลมเลยครับ รถถัง ดูครับ เดี๋ยวก่อนคุณ รถถังเนี่ยทำความสะอาดก่อนทำความสะอาดก่อน ดูครับ เจ๊ถัง
กับตอนจะสิบลง
รถถังดูครับ เอามาให้แลกกับของกินนะครับนี่เดี๋ยวเอาของกินให้เขาก่อนนะครับ ค่านะครับค่าทำค่าทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ ต้องมีค่าทำความสะอาดนะครับเจ๊ถังนะครับ เอา ทำความสะอาดให้ต้องมีค่าทำความสะอาดด้วยนะครับเจ๊ถังนะครับ นี่นะครับ คุณแม่หนึ่งครับ ที่สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ที่คุณแม่หนึ่งนะครับ ต่อเลยนะครับ ที่คุณแม่หนึ่งบอกว่าให้กอดเจ๊ถังนะครับฝากกอดเจ๊ถังนะครับรถถังกอดหน่อย นี่นะครับ ก็ต้องกอดข้างๆเขานะครับ ดูครับ รถถังกอดหน่อยรถถัง ไม่รู้จะกอดตรงไหนนะครับ นี่กอดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับกอดขาเขาก็ได้นะครับ รถถังคุณแม่หนึ่งฝากกอดนะนี่รถถัง กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย กอดหน่อยรถถังรถถังกอดหน่อย ดูครับเดินหนีไปแล้ว กอดแล้วนะครับนี่ ดูครับมีแต่ไขมันนะครับ ดู โอ้มีค่ากอดอีกนะครับ คุณแม่หนึ่งครับ อันนี้เขาไม่กิน อันนี้เขาโยนให้เขาไม่กินมันแข็ง คุณแม่หนึ่งครับเขาจะมีค่ากอดอีกนะครับ คุณแม่ ดูนะครับ เมื่อกี้เขาเหวี่ยงมา เขาแบบว่าจะเอาค่ากอดอีกนะครับ มากอดเฉยๆ ยังเอาค่ากอดอีกนะครับ เจ๊ถังนะครับ มากอดเฉยๆยังจะเอาค่ากอดอีกนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ให้เจ๊ถังได้กินนะครับ วันนี้จะได้เป็นต้นต้นกล้วยนะครับ แล้วก็เป็นการมะพร้าวนะครับ เมื่อวานจะได้เป็นหญ้านะครับ ก็เลยสลับกันบ้างนะครับ ให้เจ๊ถังไม่เบื่อนะครับ ดูครับ กอดไม่ได้เลยกอดไม่ได้เลยเจ๊ถังกอดก็จะเอาค่ากอดอย่างเดียวเลยนะครับ ดูครับ ทำความสะอาดก็ทำแล้วก็ต้องได้ค่าทำความสะอาดอีกนะครับทำให้ทำให้ก็ต้อง เจ๊ถังแบบได้อย่างเดียวเลยนะครับ ทำความสะอาดให้สะอาดก็ต้องจ่ายค่าทำความสะอาดอีกนะครับ ดูนะครับ อย่างฟรีทุกอย่างเลยครับเจ๊ถังนะครับกอดเข้ามากอดก็ต้องจ่ายค่ากอดอีกโอ้ ดูครับ ดูครับสำหรับวันนี้ก็ พรุ่งนี้นะครับไลฟ์สดผลไม้ออนไลน์เจ๊ถังนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แวะมาอุดหนุนแวะมาทักทายพูดคุยกับเจ๊ถังด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้รถถังด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับรถถังไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์เจ๊ถังนะครับ เพื่อสมทบทุนนะครับบางส่วนเพื่อสมทบทุนซื้อต้นสับปะรดนะครับ ส่วนที่เหลือก็สมทบทุนนะครับ เพื่อสร้างโรงให้เจ๊ถังนะครับโรงช้างให้เจ๊ถังนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รถถังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ